สวัสดีครับ คือแจ่วโลกดีเถอะ วันนี้ใส่ชุดนะครับ ของคุณครูชุ ครูชุส่งมาให้พี่บัว เป็นของขวัญให้พี่บัวนะฮะ พี่ชื่อก็มี พี่โนก็มีนะครับ แต่ว่าสองสาวเข้าไปแล้ว อะไร หมวก หัวข้างบนไง อ๋อ ใส่ข้างหน้า ใส่ข้างหน้าต่างหาก
มาไหนมา
ปะอย่าง
อย่ามันดึงขา
เฮ้ย เขาให้ใส่สองอันหรือเปล่าหัว อันนี้อะไร อันนี้คอ อันนี้คอแน่เลย ครับ เก่ง ใหญ่เหรอวะ ใหญ่ทำไมตัวยังเด็กอยู่เลย เออ นั่นแหละ ซีเตอร์ ซีเตอร์ไปกับพี่บัวใช่ไหม ซีเตอร์ We wish Merry Christmas อะไรไม่รู้ร้องเพลงถูกหรือเปล่าครับ อ่ะ อันนี้ขอ อันนี้ อ่ะ เออ จกเฮียงหนูเว้ย เอา นี่บนกลาง เออ <laughs> อย่างหล่อครับ เอาเกิบไปบ่ดิ เอาเกิบไปบ่ดิ ฮะ ของพี่ชื่นก็มี ของพี่บัวก็มีนะครับ ว่า เอาเลยนะ ขับเป็นได้ถ่ายคลิปบัว บ่ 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 อันนี้มันต้องใส่นะบ่หัว มันใส่ข้างหรือเปล่าวะ ให้ใส่ให้เราสามสี่อัน ใส่ให้เราไปโหลด ขึ้นไป สุดหล่อ <laughs> เราทำเป็นอินเดียเลย ลมแรง เตอร์ เตอร์ใส่ไหม เตอร์ใส่ ใส่คอให้เตอร์ เตอร์ใส่ด้วย จ้า บักทีเด้อ พวกนี้เนาะ งั้น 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 เอ้ย ไปร้านลูก เอาตัวยูไปหลายแล้วบ่ ใส่เลย ใส่หลายอัน เออ เออ คนเก่ง ผมขี่รถแรงผมไปก่อนครับ FC รถแรงกับชุดคริสต์มาส เต้เดินไป หมวก หลายชั้น หลายชั้นเหลือเกิน ลอยมาลอย เดี๋ยวไปถ่ายรูปข้างหน้าดีกว่า เตอร์ เตอร์ไป ไฮโซโบใหญ่ครับ ใส่หมวกหลายอัน วันนี้ผมจะไปร้านก๋วยเตี๋ยว ผมจะไปกินเตี๋ยว ผมจะไป กิน นู่นนี่นั่น ขอบคุณแม่ชูมากๆเลยนะคะ ครูชูได้เห็นนะครับ ลูกชายใส่ชุดน่ารักน่ารักไป ร้าน ถ้าไปร้านก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ช้างเดินไปเดินมา ครับ มาครับ มาครับ เฮ้ย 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 เฮ้ย
มาเลย อาจจะบ่องเก่าละ บ่องร้านก๋วยเตี๋ยว
หัวโตเห็นช้างยังหัว ช้างก๊อฟไหม เอา ตกลงเอาไปไว้อยุธยาบ่ พัทยา ใหญ่บ่วะ สูงเท่าไหร่วะ ส่ำโน่นะ เว้าไปส่ำโน่ โอ้ ช้าง 7 ปี เท่าไหร่นะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ ล้านเท่าไหร่ สาม สมานี่คือดีเนาะ คันซื้อคือยังช้างเฮียไหม หน้าโบไหม นิสัยดีดี 18 นิสัยดีมากนะครับ ว่าละช้างพลายน่ารัก โอ้ย มันจะขี่แซมมาแล้ว แซมยังไม่หายตกมัน ถ้าแซมหายตกมันนี่ ขี่มาแล้ว นี่คือซื้อตัวนี้นี่ 13 เหมือนกัน เออ เดินดีเว้ย พ่อสิงห์ก็บอกว่า เอ้ย ผูกดีนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เคยวัดไปเลยว่าปีนี้สูงเท่าไหร่ ปีนี้สูงเท่าไหร่ เฮ้ย ก็วัดอยู่นี่เนาะ วัด ปีนี้ 2 เมตร 3 คร่าวๆ ครับ มันก็วัด 2 เมตร เอ้ย 8 เมตร 9 ผมว่าน่าจะเป็นช้างที่สูง จัดอยู่ในเกณฑ์พวกแบบสูงๆ ในนี้เลยแหละ พวกสูงๆ อะ สูงใหญ่เงี้ย ประมาณนั้นนะฮะ เกณฑ์นั้นนะ สูงใหญ่นะ เออ
ปีหน้าก็
ปีหน้าก็อายุ 10 ขวบ 14 มันสิบ่ใหญ่คืออันนั้นบ่ หัวที่ย่างผ่านเฮาเห็นไหม อะหยังนะ อะ ที่ว่าอ้ายมักเห็นไหม ที่ว่าขาย 18 เห็นไหม เออ รับไปมานะ อันนั้นก็ใหญ่แฮงเนาะ 14 ปีสูง 2 เมตร 9 2 เมตร 8 อู้ มาแล้วครับ มาแล้ว เสียง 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 ถ่ายรูปไปเสียง เสียง ถ่ายรูปนะ เออ ร้านก๋วยเตี๋ยว ลูกร้านก๋วยเตี๋ยว จำได้บ่ จำได้บ่
มาลูกมา เสือออกเสือพวกกันน้ำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีกไปพูดกันในหัวไปกลางแดดเลยไหม ไปพูดไหม บองพุ่นไหมบองไอ้กำแพงไหม บองกำแพงเลยแล้วหันหน้ามา
โอ้ พอจะไปพุทธช้างลูก ที่ช้างวะที่บัววะ
นี่กำแพง
พ่อ
กำแพงกำแพงนี่ไหมหัว
หัวลงหัวลง
จับเดี๋ยวบ่ล่ะ หาน้ำนี่ลูก
หันหน้ามาดิหันหน้ามาดิ
บัวลุงมาบัวหาน้ำนี่ เฮ้ย อย่าฝ่าด้วยอย่าฝ่าด้วย
มันโดนเนี่ยโดนเสาไฟฟ้าเนี่ย
ใคร
ไม่เข้าเด้เสาไฟฟ้า
เอา เฮ็ดอีหยังนะเฮ็ดอีหยัง โอเคโอเค
มันทำไมกล้องมัน แบบสุดยอดเลยนะ จอบไปหาซื้อพี่น้องเลย ถ่ายสวยมากเลยครับ ตัวนี้ลงรูปบ่อยนะเพราะว่ากล้องเหมือนมีกล้องโปรอ่ะ เหมือนมีกล้องโปรเครื่องเป็นแสนติดมือด้วย
นี่ชุดโนชุดชื่นอยู่นี่ครับ ว่า
ที่โทรศัพท์ที่ผูกไว้ให้ลูก ไปใช้หรอ
โอเคครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ครับ
ที่ผูกได้ไหม
สวัสดีครับ
เอาได้ซื้อใหม่ครับ